กราบสวัสดีท่านด้วยแล้วกันนะครับมาครับคลิปนี้ครับเรามาเปิดแพ็คตามล่ามาคัสแรชฟอร์ดกันหน่อยครับ POTW นะ นี่ครับเดี๋ยวก่อนนะครับนี่ครับก่อนอื่นเลยนะมาดูแพ็คนี้ครับนี่ครับ แพ็ค Epic Big Time นะครับเป็นทีมเชลซีนะครับอาทิตย์นี้นะอาทิตย์แล้วที่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อาทิตย์ที่แล้วเป็นวันนิตลอยนะครับพี่ม้านะครับอาทิตย์นี้มีดีดีเย่ด็อกบาร์นะครับ ไอแมงสาบของเรานะครับ ก็ Big Time นะครับเป็นมาเกเลเล่นะครับส่วน Epic 2ตัวนะครับเป็นดีดีเย่ด็อกบาร์กับปีเตอร์เช็คนะครับก็ สำหรับแฟนเชลซีนะมาแล้วนะครับจัดไปครับแพ็คนี้นะ150ตัวนะครับ น่าเปิดไหม ด็อกบาร์นี่เป็นยังไงอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับเอาจริง นะ ด็อกบาร์แม่งจะแบบก็ไม่ได้ดูค่าพลังดูจากค่าพลังแล้วนะ ก็ เฉยๆไหม แต่ผมอยากลองเล่นนะผมยังไม่เคยมีนะครับสำหรับดีดีเอด็อกบาร์นะครับก็ใครสนใจมาเปิดกันได้นะแพ็คนี้นะ ใครตามล่าหมดไปกี่ทองมา คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมก็อยากจริงๆก็อยากได้นะเอาจริง <laughs> แต่เขาว่ากันนะครับมาครับมาดูแพ็คนี้ครับนี่นะครับ แพ็คเวอร์ไวนะครับ POTW นะครับวันที่19 2023 นะ ก็นำทัพมาโดยครับนี่ครับเปาโลดีบาร่าครับตำแหน่งเป็น CF นะครับ Deep Flying Forward นะครับตัวหน้ากองหน้าตัวหลอกนะโอ้ค่าพลังก็เอาเรื่องเด้อ80 กว่าเลยนะครับไม่ธรรมดานะ balance 90 เลยนะครับตัวนี้นะเปาโลดีบาร่านะครับ มี double touch ด้วยนะ ตัวต่อมาครับเตียโกซินวาครับนี่เซนเตอร์จากเชลซีครับอายุ38 ขวบนะครับ เป็นตำแหน่ง The Destroyer นะ ดูจากค่าพลังแล้วก็ ก็โอเคนะก็อยู่ที่ปกติไหมผมว่าอยู่ใน rate ปกตินะ Tackling การเล่นเกมรับ 92 91 นะครับ ก็พลังเกมรับก็โอเคอยู่นะ speed 70 นะครับ Jumping 92 นะครับความแข็งแกร่ง 81 นะครับ Stamina 76 นะ มี skill โหม่งด้วยนะครับ Heading นะครับ Man Marking นะ เปิด บอลก็มีนะครับ มีลูกมี skill แย่งโหม่งด้วยนะตัวต่อมาครับกาวี่นะครับนี่ ไอหนูจากบาร์เซโลนาครับเป็น hole player นะครับร่างนี้นะ เป็น hole player นะครับดู skill โอ้80 กว่าเลยนะครับ80 กว่าเลยนะมีเกมเล่นเกมรับด้วยนะ87 ด้วย Balance 90 นะ stamina 80 นะครับ ตัวต่อมาครับนี่ครับแรมเดลครับโอ้โหแมตช์เจอสเปอร์ไม่รู้จะเหนียวไปไหนนะเหนียวจริงครับแรมเดล <laughs> แม่งโคตรเหนียวอะเอาจริง เหนียวมากนะครับช่วยอาร์เซนอลได้เยอะเลยนะแรมเดลนะครับแมตช์ที่เจอกับสเปอร์นะโอ้โหผมนั่งดูอยู่นี่ยอมเลยนะ <laughs> และนี่ครับพระเอกของเราที่ผมอยากได้นะครับมาคัสแรชฟอร์ดนะครับ ก็ ตัวนี้เป็น 5 ดาวแล้วนะครับทุกคนแต่มาในตำแหน่ง LMF นะครับตามอยู่ที่ 93 นะ เป็นการ trending นะครับไม่ต้องอัพค่าพลังนะเป็น hole player นะเฮ้ย เหมือนไอ้นี่เลยอะเหมือนเอ็มบัปเบ้นะครับแต่ว่า คงจะไม่โกงเท่าเอ็มบัปเบ้นะผมว่านะเอ็มบัปเบ้แม่งโกงจริงร่างนั้นนะครับ hole player นะวิ่งกระจุยเลยนะครับ นี่นะอยากได้นะครับมาคัสแรชฟอร์ดนะครับ5ดาวมาแล้วนะครับเบนเยแดครับโมนาโกมาแล้วนะครับกองหน้ามาอีกแล้วนะเบนเยแดนะครับ กิฟไว้นะครับแบ็ค ไม่ใช่แบ็คกองหน้านะครับจาก Nottingham Forest นะครับ อันนี้เป็นเซนเตอร์นะครับ ลามานี่นะครับ จากนาโปลีนะคูโบก็มานะครับลูกแม่นนะครับนี่ครับซาริมาร์ทนะครับ มา เดี๋ยวเรามาเปิดของฟรีกันก่อนเลยนะอันดับแรกนะ สูตรเดิมครับสูตรเดิมครับสำหรับผมสูตรเดิมตัวสุดท้ายของแพ็คครับ ไม่เป็น hole player เหรอ ซอรี่มาร์ทนะครับ ไม่เอานะเปิดกดที่ซอรี่มาร์ทตัวแรกมาแบบของฟรีเป็น <laughs> ไปครับ ลุย ของฟรีครับใบแรกครับ อังกฤษไหมอังกฤษมา5ดาวนี้จบเลยนะแรชฟอร์ดแน่นอนนะครับ5ดาว เอา5ดาวก่อน อังกฤษ5ดาว เรียบร้อยแรชฟอร์ด เสื้อแดงเบอร์10โอ้โหเตียโก้ซินวา เอาอีกแล้ว <laughs> โอ้โห เตียโก้ซินวาครับ <sighs> เหมือนคลิปไหนนะคลิปที่แล้วไหมถ้าจำไม่ผิดอะที่ผมลงอะโอ้โหแม่งหลอกกันได้นะครับ โอ้โหเตียโก้ซินวานะครับ5ดาวเหมือนกันนะ นึกว่าแรชฟอร์ดมาแล้ว เห็นเสื้อน้ำเงินเรียบร้อยเลยครับเตียโก้ซินวา <laughs> อังกฤษมีกี่ตัวโอ้โหมัน5ดาวกี่ตัววะเนี่ย1 2 3ตัว 3ตัวกิฟไว้อีกตัว4ตัวอังกฤษ4ตัวนะครับ5ดาวโอ้โห ตายแล้ว มา ลุยกันต่อครับ และ5ดาวโคตรเยอะนะมี3ดาวตัวเดียวนะครับ4ดาว3ตัวนะ ลุ้นให้5ดาว5ดาวไว้ก่อนนะ ไปครับ 100 ทองแรกครับ ลุย เปิดได้คนละ300ทองนะครับแพ็คนี้นะรวมของฟรีด้วยอีก1ครั้งก็เป็น4ครั้งนะครับสำหรับแพ็คนี้นะ POTW นะครับก็มาให้เปิดฟรีกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะเล่นกับคอมก็แจกแล้วนะครับ อังกฤษไหมอังกฤษอีกที5ดาว5ดาวเสื้อแดงเบอร์10เสื้อแดงเท่านั้นเบอร์10โอ้โห อังกฤษมาจริงวะแรมเดลครับโอ้ยถัดไปอีกตัวไม่ได้เหรอ เป็นแรมเดลไปอีกนะ โอ้โหประตูมาทำไมวะเนี่ย ไม่อยากได้นะแรมเดล รู้แล้วไปอังกฤษนะโอ้โห อีกตัวเดียวอะถัดไปอีกตัวเดียวก็ไม่ได้นะ ผมว่าโอกาสยากละเพราะว่าอีแพ็กนั้นก็สลับอย่างนี้นะผมจำได้เนี่ยมันสลับตัวเป็นตัวตัวเป็นตัวอย่างนี้นะครับ มา ซอรี่มาเหมือนเดิม ไปครับ100ทองที่2ครับ จะเปิดนอกแพ็คบ้างดิไปลุย 1 2 3 ลุ้นอังกฤษอย่างเดียวอะ <laughs> เอาดิเหลืออีก2ตัวอังกฤษอะ อังกฤษด้วยว่ะ5ดาวเอาโอ้แรดฟอร์ดต้องมาแล้วมึงต้องมาแล้วมึงต้องมาแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โหเบนไว้ ไอ้กิฟไว้ไม่เบนไว้โอ้โห กองหน้าฟอเรสต์ว่ะ จะบ้า อะไรวะครับเนี่ย โอ้โห อังกฤษมาหมดอะครับ <laughs> แล้วแม่งกิฟไว้เสื้อแดงอีกโอ้โห กูเว้ย พี่โคแม่ง อะไรวะเนี่ย โอ้โห มี4ตัวอังกฤษนะครับมี4ตัวนะครับ ก็คือออกหมดแล้ว3ตัว เหลือแรดฟอร์ดตัวเดียวอยู่อังกฤษ นะครับ5ดาวนะแล้วก็มีซอรี่มาร์อีกตัวแต่เป็น3ดาวนะ โอ้โห เหนื่อยใจไปครับ100ทองสุดท้ายครั้งสุดท้ายของแพ็คนี้ไปครับ จะมาอีกไหม อังกฤษ5ดาว <laughs> ผมนี่ท้อเหลือเกิน จะบ้านะครับเป็นไปได้นะครับอังกฤษออกหมดเลยนะ เอาเรียบร้อย5ดาวกาวี่ไหม โอ้โห อะไรวะ เกินพี่โคเกิน เกินไป โอ้กาวี่นะ เฮ้ย โคตรเซ็งเลยว่ะทุกคน แม่ง เกินไปนะ มาครับมาดูครับว่าได้ตัวอะไรบ้างนะครับอาทิตย์นี้ <laughs> โอ้ยมาครับตัวแรกครับเปิดได้ของฟรีครับนี่ครับสเตียโกซินวาครับกองหลังจาก เชลซีนะ ตัวต่อมาครับแรมเดลครับผู้รักษาประตูจากอาร์เซนอลนะครับนี่ครับแล้วตัวต่อมาครับกีฟไว้ครับเสื้อแดงเหมือนกันครับ โคตรเจ็บ <laughs> โอ้แต่เป็นของกองหน้าฟอเรสต์นะครับคือแบบอังกฤษมาหมดเลยไง5ดาวหมดเลยไง3ตัวไงแค่นั้นแหละ โอ้แล้วตัวสุดท้ายครับนี่ เจ้าหนูกาวี่ครับจากบาร์เซโลนานะครับ LMF นะครับตัวนี้เป็น hole player นะ เดี๋ยวจะลองเล่น AMF ดูเล่นได้ไหมไม่ได้มั้งเนี่ยนะครับเล่น AMF ไม่ได้นะกาวี่นะครับ โอ้โหโคตรเซ็งเลยวะเจ็บแสบมากนะ <laughs> อาทิตย์นี้ เจ็บปวดสุดตั้งแต่เปิดมาแล้วเอาจริงแม่ง5ดาวมาหมดอะ แล้วอังกฤษมาหมดไง โอ้ ก็ไม่ครับสำหรับอาทิตย์นี้เปิดได้ใครกันบ้างนะใครแบบ เปิดได้เหมือนผมไหม แม่งโคตรโคตรเซ็งอะ โอเคครับสำหรับทีนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Call me CEO, I've been running
แรดฟอร์ดนะแรดฟ อร์ด
right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain,
จะใครได้ อะไรครับ ใครได้แรดฟอร์ดครับมาขิงกันหน่อยครับโอ้โห ผมโคตรเซ็งเลยว่ะ
Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange,
แต่อย่างดีนะครับได้5ดาวหมดทุกตัวนะโอเค
Popping off and risking things, gonna make a name. I just wanna be famous. But I don't want.